ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
2 ทุ่ม โอเคแสดงว่าเราจะได้โดดตอนกลางคืนแน่เลยที่นี่ที่นี่ที่วัด
อ๋อนึกว่าที่รัก
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one. โอ้โหรู้สึกผิดใช่เพื่อนไหมน่ะเพื่อนครับ น้อง
ว่าไงครับ คันนี้เหรอ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับน้องเท่าไหร่
5,000ครับ
ขึ้นมาขึ้นมา5,000ขึ้นมาเลย อ่ะลองเอาไปลอง เฟี้ยวปะ เฟี้ยวปะชมก่อน
ก็ดีนะผมว่า เออเฟี้ยวก็ได้ถ้างั้นนะแล้วคุณไม่ขึ้นเหรอ
คันนี้ล็อกหรือยัง
ล็อกแล้ว คันนี้มันราคาเท่าไหร่เหรอ
4,500ครับ
เฮ้ย
หน้าตาดูซีดเซียวทำไมไม่ไปพักผ่อนล่ะ
<laughs>
หื
มันก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น
ขับผิดขับถูกทำไมไม่ไปพักผ่อนล่ะ
ก็แวะเข้ามาก่อนไงแล้วเดี๋ยวก็จะไปแล้วแต่ว่าขอเข้าคันนี้ก่อน
แค่
เฮ้ยทำไมคันนี้มันแรงจังอะ
จูนมาด้วยแล้วก็แต่งด้วยไม่รู้เหมือนกันว่ะ
แต่ว่า มันติดอย่างเดียวเลยอะ
คือ
มันพังง่าย
เออมันไม่ได้พังง่ายหรือเปล่า
อันนี้คือใกล้พังแล้วนะเมื่อกี้ชน
มันอยู่ที่คนขับหรือเปล่านะ
ผมต้องจ่ายเพิ่มใช่ไหมครับ
เลย
ค่ะ200ค่ะ
เปล่าเลยครับ
กระเป๋า120
นี่ช่างหรือปูนี่อ๋อช่าง
รอแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
มีกล่องมีแก๊งหรือเปล่าครับปากไอ้รถฉลามเนี่ย
ไม่
ไม่มีครับ
เลขกระเป๋าอะไรฮะ
552ครับ
552งั้นเหรอ
ถูกน้องทีต้องเป็นมือจูนอันดับหนึ่งตอนเนี้ย
552
คุณรู้เปล่าวันนี้ผมไปทำอะไรมา
ทำอะไรมา
ผมไปฆ่าซอมบี้มาด้วยแหละ
อ๋อที่ตอนส่งรูปไอ อ๋อคือเข้ามาเหรอเข้าเมืองมา
ใช่ใช่ผม
เรียบร้อยครับ
แอบไปฆ่าซอมบี้
ขอบคุณครับเป็นไงบ้าง
มันอ่อนเกินไปว่ะผมว่า
ครับอีก ทำไมเราอ่อนหรือมันอ่อน
มันสิผมเก่งเกินไปสำหรับมันอ่ะ
ใช่หรือเปล่าฆ่าซอมบี้เราได้อะไรมาหรือเปล่า
อ่ะคุณกระเป๋าอะไร
อ๋อได้มาใช่ไหม
เออคุณกระเป๋าอะไรอะ
มันให้บนรถได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะสิ เดี๋ยวลงรถค่อย
ได้ ตอนนี้ต้องกลับไปเอารถผมก่อน แต่คันนี้ก็โอเคอยู่นะเนี่ยผมว่าเท่เท่เท่
โอเค ถ้าเหงาก็ไปหามาเล่นนะ โอเคหรือเปล่า
คันนี้เหรอ
อือฮึ มันแต่งได้เยอะด้วยนะ
ทำไมมันขับไม่ไปอ่ะ
มันโหลดมานะ มันขึ้นฟุตบาทนะ
<laughs> เอาแล้ววันนี้คุณไม่ทำงานเหรอคุณอ้าย
ลองเป็นเด็กเลย
สรุปมันจะให้ไปทางไหนเนี่ย
มันไปได้หมดเลยนะ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ ไอ้เด้อ
ถามว่าวันนี้คุณไม่ทำงานเหรอ
ถูกครับ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอะที่แบบมีประโยชน์ต่อสังคมอะไม่มีเลย
<laughs>
ไม่มีเลยอะ
ทำไมอ่ะทำไมวันนี้คุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้วันนี้ไร้สาระมากเลยอะไปซื้อรถ ไปทำ quest ไปอะไรไม่รู้
คือคุณรวยเหรอคุณไปซื้อรถมา
ก็บอกว่ามัน4,500แล้วมันกำลังฮิตเข้าใจหรือเปล่าตามเทรนด์อะน้อง
คุณนี่ตามกระแสจริง
ทำไงต่อ เออ
ๆทำอะไรดีนะ
มีเวลากี่นาที
ผมมีเวลา ก็ได้แล้วแต่คุณนะ
10 นาทีพอ
<laughs>
มันเกินไป เฮ้ย มันเกินไปดูดิ
โอเคได้โอเคได้งั้นมี20 นาทีมี20นาที
คือแบบว่า 20เหรอ
ใช่ใช่20นาที
โอเค แต่ทำอะไรอะทีเนี้ย
คือเอาจริงว่าผมว่าผม ก็โดดร่มเป็นแล้วว่ะคุณ
กระโดดลบก็ใช่สิ กระโดดกระโดดบ่อยเลยอะเหมือนแบบโดดปุ๊บ แล้วก็ลุยแป๊บหนึ่งแล้วก็โดดอีกแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> เฮ้ยคุณอย่าพูดอย่างนั้นเขาเรียกว่าการฝึก
เชิดทีแล้วเล่น ปรับตัวอยู่ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่มันคือการแบบแต่ว่า
เออหมายถึงว่าโดดเป็นแล้วเหรอ
ใช่ผมว่าผมโดดเป็นแล้วแต่ไม่รู้นะว่าเป็นหรือยังแต่ผมคิดว่าเป็นแล้วอะ
หมายถึงโดดให้มันไม่ตุยอะเหรอ
ใช่ใช่โดดไอ้โดดให้มันไม่ตายอะผมทำได้แล้วแต่โดดให้มันไปไกลอะผมว่าผมก็ทำได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
คือไงงั้นไปลอง แต่20 นาทีมันจะไม่พอเอานะ
ไม่เป็นไรผมต่อได้นิดหน่อย
โอ้โห แล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทำไมอ๋อ
มันส่งผลต่อชีวิตผมอยู่นะครับเนี่ย
เอาคือพรุ่งนี้คุณ ไม่ว่างเหรอ
อ๋อ ไม่เกี่ยว เปล่าเปล่าไม่มีอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เหงา เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีใครยิงให้ดู เหลือเชื่อนะเว้ยอุ๊ย ประตูหลุดอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
คุณขับดีๆดิ
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นวะน่ะ คือทุกอย่างที่ด้วงทำเพื่อตัวเองล้วนๆที่ไล่ไปนอนไม่ได้เป็นห่วงนะกลัวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรดู โทษทีนะครับเพื่อน เอ้ยคันนี้มันขึ้นเขาได้หรือเปล่าวะ คันนี้มันขึ้นเขาได้หรือเปล่าน่ะใครจะเป็นคนเอางี้ ลงมาลงมา
ผมว่าไม่ได้อะคุณเมื่อกี้ขนาดขึ้นฟุตบาทมันยังติดเลยนะ
ไหน มันโลเออว่ะคันอื่นก็ได้แต่ว่าเป่ายิงฉุบใครเป็นคนขับอะเป่ายิงฉุบคุณออกอะไร
คันอื่นไหม ก็พูดพร้อมกันสิ
เป่ายิงฉุบ
ค้อน
กระดาษ
โอเคผมขับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวหารถใหม่ก่อนนะ
ผมมีแค่มอเตอร์ไซค์
ผมงั้นเหรอเอ้ยแต่มอเตอร์ไซค์ก็ work นะไหมวะ ไหมนะ
เอาไหมล่ะ
เอ้ย ต้องสองคันหรือเปล่าถ้าซ้อนแล้วมันจะอืดหรือเปล่าเอ้ยเอาไงกันวะ ขอเช็คแป๊บ รถวัวก็หาย ไม่มีรถ จักรยานก็ไม่ได้นานเกิน มอไซค์ก็ไม่อยู่ เชื่อ ไม่มีอะไรเลย คุณเพชรมีรถอะไรบ้างเหรอ
เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงนะ
งาม
ผมมี BMX กับ Zombie Chopper แค่สองคันเลยตอนเนี้ยที่เหลือผม ให้คนอื่นยืมหมดแล้วอ่ะ
งั้นคงต้อง
เอ้คันนี้ใช่ไหมเนี่ยที่คุณซื้ออ่ะไปแล้วไปนู่นแล้ว
ถูกทำไมอุ๊ยอ้าว ทำไมเหมือนกันเลยอะ
ไม่มันเหมือน
แต่ของเขาดีกว่าหรือเปล่า
ไม่ของคุณอะต่ำกว่า
อยากไปเอาคืนแล้วนี่ละ เอาไงดีหรือว่าต้องซอมบี้นั่นแหละ
โอเคซอมบี้ผมแล้วกัน
เจ้าด้วนครับเจ้าด้วนครับ ห้ามวิ่งไม่เท่
ของผมนี่แต่งมาแพงนะ
จูนได้หรือเปล่าเอ้ยจูนได้ปะวะขออนุญาตครับ
ผมไม่เคยจูน
อุ๊ย เราจะไม่พูดอะไรนะเคปะ
ฮะ
หมวกคุณไง
ปล่อยผ่านแล้วกันนะเรื่องหมวกอะ
เอ้ยโอเค เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนหมวกพระราชทานเหรอวะไม่ได้กดไมค์พูด ทำไมวันนี้ดูมั่นใจแปลกๆงั้นเหรอ
ผมเหรอ
เงิม
อืม หมายถึงมั่นใจอะไรเหรอ
อ้าวเราจะไปโดดกันหรือเปล่านี่
ใช่ก็คือผมแค่คิดว่าผมน่าจะทำได้
ไปศึกษามาเหรอ
ขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง
ชิ อนุญาต
ผมไปศึกษามาแล้วรอบหนึ่ง
แป๊บ โอเค และยอมไม่ได้และยอมไม่ได้ ใครจะรู้บ้างใครจะรู้บ้าง และลุงไม่ยอมคนที่จะรู้ได้ดีที่สุด และน่าจะอยู่ และลุงไม่ยอม อยู่ไหมเนี่ย พี่บิลลี่พี่บิลลี่คะ
ว่าไงด้วง ว่า ครับ
พี่โดดร่มเป็นไหมคะ
เป็นอยู่
พี่บิลลี่ทำยังไงให้ลอยได้ยาวๆนานๆสูงๆคะ
กด shift แล้วก็จด shift ค้างแล้วก็ S ค้างไว้
shift ค้างแล้วก็ S ค้างไว้
ใช่ shift กับ S
พี่เลขกระเป๋าอะไรคะ
พี่เลขกระเป๋า524ครับด้วงน้องเลิฟ
524โอเค shift แล้วก็ S ค้างอุ้ยเดี๋ยวไม่เท่เอาใหม่ เริ่ม524 524เฮ้ยเพื่อนรอ ปะ
แล้วคุณโดดเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นเลย
แต่ผมว่าผมเป็นอยู่นะคราวที่แล้วผมไปฝึกมา
ได้แล้วเราเอ้ยแล้วเราจะแข่งอีกหรือปะ
ต้องแข่งสิครับมันต้องแข่งอยู่แล้วของแบบเนี้ย
โอเค ได้โกนหัวนะเว้ย
ได้โกนหัวเลยเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณ เกิดคุณแพ้ขึ้นมาเราใครแพ้ก็ได้ ต้องโกนหัวจนกว่าผมจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งโอเคป่ะ
เอาแบบนี้ก็แกล้งได้ดิ
อะแกล้งอะไรอะ
แบบนี้ก็แกล้งไงแกล้งไม่มาไง
ไม่ผมว่าผมจะแกล้งคุณทำไมอะผมไม่แกล้งหรอกแต่ต้องไปเขานี้ก่อน
แต่ผมไม่แพ้แค่นั้นแหละ
<laughs> โอ้เดี๋ยวก็รู้ คือคราวที่แล้วคุณไปได้หน่อยเดียวเองอะนะคุณจะมาไม่แพ้ผม
เดี๋ยวก็รู้เลยเหรอวะ แต่ผมไปได้ผมไปได้แบบประมาณ20 วิหรือเปล่าไม่แน่ใจ10
โหไม่ถึงคุณกระโดดที่หลังผมว่าคุณก็เลยไอ้นี่ถึงช้ากว่าผมเฉยๆหรอก
15 คือผมได้สูดอากาศแบบสดชื่นอะคุณได้สูดอากาศหรือเปล่าไหนบอกว่าเท่าไหร่ไม่ถึง 10 วิหรือเปล่า
ผมก็ได้อยู่ประมาณนิดนึง ผมได้ประมาณ3 วิมั้งคราวที่แล้วอะแต่ว่าคราวเนี้ยผมมาแน่ ผมสามารถไปได้ยันคุกอะ แต่ว่าผมว่าคุณอะพาผมไปโดดผิดฝั่งนะถ้าจะไปคุกอะ
ผิดฝั่งเหรอ
ไม่รู้อะผมว่าน่าจะผิด
งั้นก็ย้าย อ้าวเราต้องไปโดดจากเขาไหนอะ หรือเขาเดิมวะ
คุณ คุณเคยโดดได้จริงไหมเนี่ยที่คุณบอกว่ามีคนพาโดดนี่คุณทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ได้จริงแต่ไม่ได้ทำเองไงเป็นแค่แบบทำตัวแบบให้เขาอุ้มไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ
แล้วทำไมคุณไม่ จำซะหน่อยอะ
ทำไม่ได้ entertain อยู่เข้าใจหรือเปล่า
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวลองไปวิ่งดูแล้วมันจะต้องจำได้แน่
แต่ผมว่ามันอยู่เขาเดียวกันแหละแต่แค่คนละฝั่งหรือเปล่า
ๆโอเคเดี๋ยวไปลองดู ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ที่ไหนอะ
สองทุ่ม โอเคแสดงว่าเราจะได้โดดตอนกลางคืนแน่เลยที่นี่ที่นี่ที่วัด
อ๋อนึกว่าที่รัก
เชื่อ เชื่อ ต้นไม้เยอะเลยอ่ะ
นั่นสิ คุณระหว่างมาม่ากับบะหมี่ผมกินอะไรดีอะ
แล้วมันเอาให้ ฮะอะไรนะ
ระหว่างมาม่ากับบะหมี่
ขนม ขนมจีบ
ขนมจีบไม่มี
อ๋อ ได้ ได้ เออผมว่า ชอบ อะไรก็ โอ้ย
<laughs>
โอ้ต้นไม้เยอะอีกแล้วนี่ หึ <coughs> ปวดฉี่เหมือนกันว่ะ โอ้ยไฟตกโอ้ยโอ้ย เหมือนจะดับ
ใช่เขานี้หรือเปล่าคุณ
เข้าแป๊บนึงนะ ใช่
อันนี้ผมต้องขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วนี่เราต้องถูกครับเราต้องไต่ขึ้นไปแล้วอย่างมีสตินะเฮ้ย
ผมมีสติเสมอโอ้ยผิดทาง
เลือด เลือดเต็มหรือเปล่า
เต็มครับเพิ่งนอนโรงพยาบาลมาเลย
โอเค
วันนี้คุณเจอพี่เด่นบ้างไหม
วันนี้ วันนี้คุยกับพี่เด่นในข้อความพี่เด่น เอาเบาะแสมาให้ เอ้ยเออคุณเพชร
เบาะแสอะไรเหรอ มันไม่ใช่เขานี้เนี่ย
คุณเพชรรู้จักมาม้ามาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม ก็เออคือ
ใช่ครับอ๋อผมว่าเราจะตายกันเพราะผมขับเนี่ยแหละคุณขับได้ไหมอะ
เออ ได้สิ
คุณขับดีกว่าผมไม่ช่ำทางเนี้ย
เหนื่อยจังวะ
ทำไมหรอรู้จักหมามาสักพักแล้วครับ
ทำไมมึงเดือจังวะ เออมีเรื่องจะถามอ่ะ เฮ้ยทำไมมึงเดือจังวะ ได้ไหมขึ้นสิ
เออผมขึ้นได้แล้วแต่เมื่อกี้ผมขึ้นไม่ได้เนี่ยคุณลองขึ้นก่อน
อ่างั้นเดี๋ยวขยับรถให้นะ เข้ามาได้ไหม
ไป
ใส่หมวก
ไม่ใส่
ใส่หน่อย
ปกติผมไม่ค่อยชอบใส่หมวกดิผมเป็นคนชอบใส่ใจอะ หมายถึงเวลาเล่นเกมนะ
อืมเข้าใจ
<chuckles>
อืม มันจะเกินไปหรือเปล่า
ขอโทษครับคุณต้องใช้คำอะไรดี
เนิน เนินอันนี้อ่ะมันเกินไปหรือเปล่าแป๊บหนึ่ง
อันนี้ <chuckles> มันคือขึ้นไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
เออ
เราไปเริ่มกันใหม่ข้างล่างไหมอะให้มัน
เรา ได้
แรงๆกว่านี้หน่อย
โอ้ทางเราเลือกทางที่มันแบบลาดชันเกินไปหรือเปล่า ไหนลองคุณลองเป็นคนบอกเส้นทางสิ
อ๋อได้เลย แต่คุณต้องตรงไปทาง
ตรงไปไหน
นั่นแหละนั่นแหละตรงไปทางนี้เลยใช่ครับตรงไปตรงไปเอ้ยไม่ใช่ดิคุณต้องเลี้ยวขวาเพราะว่าเขามันอยู่ลูกขวามือ
นี่ฮะ อุ้ยเราลงไปมันก็จะเจอทางลาดได้เดี๋ยวจะหาทางไปทางขวา
นี่ไงผมเจอถนนแล้วคุณเห็นป่ะถนนตรงขวามืออะถนนดิน
ขวามืองั้นเหรอ
ใช่ข้างหน้าคุณเลยเนี่ย
อ๋อนั่นไงนั่นไง
ใช่มองไป12 นาฬิกา
เอ๊ะ12โอเคเออมาลองบอกเป็นนาฬิกาดิแน่จริงอะ
อ่าได้12 นาฬิกาตรงไป
โอเค เอ้ยทำไม โอเค
นี่ไงทางเขาทำมาให้
โอเค มันไม่ใช่แบบลำธารที่น้ำแห้งแล้วแบบนี้หรอ
ตรงนี้มันเหมือนลำธารตรงไหนเนี่ย
เอ้า ก็ที่น้ำแห้งแล้วอุ๊ยอ้าวเจอทางแยกเอาแล้ว
ขวาครับขวาครับขวาครับขวาร้ายซ้ายดีไปขวาครับ
โอเค ผมเชื่อคนดวงดีเขา
<chuckles>
<laughs>
ว่าแต่คุณจะถามอะไรนะ
อ๋อเรื่องหมาม้าน่ะก็คือว่า คุณรู้จักหมาม้ามานานแล้วคุณเป็นคนอ่านคนออกไหม เป็นนักช่างสังเกตหรือเปล่าหรือเป็นเด๋อมองผ่านๆไปไม่
ก็ คือก็ตั้งแต่วันแรกที่ผมเจอหมาม้าคุณอะผมรู้เลยว่าหมาม้าคุณนะเจ้าชู้
จริงเหรอ
ใช่หมาม้าคุณนะเจ้าชู้
แป๊บหนึ่งจริงเหรอ
เอาจริงๆผมว่าผมพูดเล่นดีกว่า
เฮ้ยบอกมาดิทำไมอ่ะ
ไม่แต่ผมว่า หมาม้าคุณอะใจดีแต่ว่าเจ้าชู้ไหมอันนี้ผมไม่รู้
ใจดี friendly อย่างนี้หรือเปล่า
ทำไมเหรอคุณ ไม่ผมไม่รู้ว่าเออใช่ friendly ด้วยแล้วก็ใจดีด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้ คือมีเบาะแสมาเยอะว่าหมาม้าอาจจะแบบมีชู้แต่ก็ไม่ได้อยากเชื่อหรอกนะ หรือเขาปั่นก็ไม่รู้โอ้ยคุณเพชรนะ
เอาแต่ผมว่าผมขับดีกว่านะ
เฮ้ย
มา คือถ้าเกิดหมาคุณมีชู้ ก็ดีนี่คุณจะได้มีพ่อหลายๆคนคุณไม่ดีใจเหรอ
ไม่ แล้วคุณดีใจไหมล่ะคุณมีพ่อหลายๆคนนะคุณ
ดีนะผมขอตังค์ได้หลายคนผมก็น่าจะดีใจ
จำชื่อไม่ได้ อีบ้านี่ เอ๊ะมันไปทางไหนของมันวะ
แล้ว ป้าคุณรวยไหมอะ
ป๊าป๊าก็รวยแต่ว่าไม่ชอบใช้เงินป๊าป๊ามาม่า
แต่ถ้าเกิดว่าม้ามีชู้แล้วเป็นคนที่รวยกว่าผมก็โอเคนะ
จริงเหรอคุณไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงๆหรอกคุณกวนตีนถูกปะ
<laughs>
ไอ้เลวนี่ ชู
นี่ไงผมยังขับได้เลยทำไมคุณขับไม่ได้เนี่ย
ก็เมื่อกี้คุณ ผมขอโทษ
แต่ผมว่าม้าคุณไม่ได้มีชู้หรอกคุณคิดไปเอง
งั้นเราต้องไปตีพี่เด่นเพราะว่าพี่เด่นอะใส่ไฟ
พี่เด่นนะชอบพูดใส่ไฟเก่ง
แต่เขาใส่ไฟพร้อมภาพด้วยนะ
แล้วก็นินทาเก่งด้วย มีภาพด้วยเหรอ
มีภาพเป็นหมาม้า
อุ้ยถ้ามีหลักฐานอันนี้ค่อยน่าเชื่อหน่อย
เฮ้ยทำไงอะ เราดูไปก่อนเชื่อใจหมาม้าดีกว่าผมว่าเชื่อใจคนของเราโอเคปะ
ถูกครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันลำบากแล้วอ่ะ
ทำไงอะเฮ้ยแต่คุณทำได้
ใช่เพราะว่าผมเก่ง
ฮึบ ฮึบ
อีกนิดเดียว
ฮึบ อึ
อีกนิดเดียว
ยา ลายเพชรเอา ฮึบ ฮึบ
เอาแน่ละจังหวะนี้ ผมมองไม่เห็นว่าต้องขึ้นทางไหนต่อ
เราต้องเครียดขนาด ผมเห็น โอ้โหทางข้างหน้าคือแบบ
ทางไหนอะตก <laughs>
<laughs> ทางข้างหน้าคือไม่ได้เลย
เดี๋ยวผมขอเวลานอก ผมมองไม่เห็นเลยเลยอ่ะผมว่าไม่ใช่ทางนี้ว่ะคราวที่แล้วเราขึ้นทางไหน
ทำไงอะ คราวที่แล้วมันไม่ใช่อย่างงี้มันเป็นสันเขาง่ายๆสบายๆอะ
ผมว่าถนนดินใช้ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยแต่
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆนะ
ผมค่อยแล้วอ่ะมันไม่ค่อยให้ผมอ่ะ
เฮ้ย หาจุดลงดีๆ
เฮ้ยผมเอาอยู่
เลิศ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อย่าบอกนะ กูปวดฉี่ว่ะ กูปวด เอาไม่ได้แล้วว่ะ เอ้ย อยู่ไหนแล้วอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อุ้ยหายไปไหนอ่ะ เอ้ยคือแบบว่า อื้อหือ หาจุดลงดีๆบอกให้หาจุดลงดีแล้วลงไปข้างล่างวะน่ะ เฮ้ย หยุด หยุด โอเค โอ้แล้วเราอยู่ไกลมาก ไหลเป็นปลาเลย เอ้บ้าเฮ้ย อ่ะแล้วเดี๋ยวกูโง่ละ โอ้ย ปวดท้อง ไหล ไหลเป็นปลาเลยอะตลกอะ หินนี้หรือเปล่านะ อันนี้เรามั้ง อันนี้หรือเปล่านะ อันนี้แหละ อุ้ยอะไรอะ โอเคต้องมีสติ
<laughs> ผมว่าตายเชื่อผมว่าตาย
ค่อยๆมีสติ เพราะเพื่อนไม่มีสติ ว้าว อย่าเด้อ โอเคไอ้ต้องไหว
<laughs> ผมว่าตาย
ไอ้ต้องไหว
ตายแน่
ค่อยๆหยุด
โอ้ตายแน่
หยุด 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 หยุดเถอะขอร้อง
เฮ้ย
หยุดหยุดหยุด โอเคโอเค หยุด
มันเด้งไม่ได้เด้งศพไม่ได้
ต้องมีรถสภา แต่นี่มันตี 4:30แล้ว ต้องเปิดเพลงให้แล้วกันนะทุกคน
โอ้ ย
ไม่น่าว่าเพื่อนเยอะเลยวันเนี้ย เพื่อนขอโทษที่เพื่อนว่าเพื่อนเยอะ เพื่อนไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษ
คุณผมว่าเรามาผิดทาง
โถมันผิดที่ทางเว้ย
ใช่จริงๆแล้วปกติอะผมขึ้นไปได้แบบ ง่ายมากเลยนะแต่มันผิดทางว่ะผมว่า
ผมมีรถผมลืมว่าผมมีรถอีกคันหนึ่ง
ผมว่ามอไซค์มันใช้ไม่ได้อะซอมบี้คันนี้มันไม่เฟี้ยวอะ
ถูกถูกผมมีอีกคันนึงผมมีอีกคันนึงแบบเป็นรถสภา อยู่ที่คุณจะวันอื่นไหม เพราะดูเหนื่อยล้าเอาไง ให้คิดก่อน
อ่ะผมให้คุณเลือกดีกว่า
เอาตรงๆเลยนะเราคุยแบบเพื่อนแบบเพื่อนเลยนะโอเคปะ
โอเค
ถ้าวันนี้อ่ะเราแข่งกันอ่ะ พรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้ผมจะเหงาไหม
พรุ่งนี้เหรอ งั้นเอาเป็นแข่งพรุ่งนี้ก็ได้
แค่ ปิ๊งปิ๊งนะ